ไอ้ร้อยคลินิกหมอของใจเหรอพี่ปุ้ย
ใช่พี่ปุ้ยมาหลายรอบแล้วคลินิกนี้
ใจเจอคลินิกแนว
ใช่คลินิกนี้แหละรักษาดีมาจ้ะ
ของใจ โอ้ย
พี่ปุ้ยให้มาสองสามรอบแล้วมาคลินิกนี้
หมอของใจนี่นะ
ใช่
ตัก
มาตาย
ไป
อ๋อคิวต่อไปเชิญครับ
ดีค่ะหมอ
อ๋อสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
หมอข้องใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่า คนไข้ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเอิมคนดีค่ะปีนี้
ปีนี้
แต่ว่าปีหน้าชื่อน้องเหินยับยีปีหน้านู้นน่ะว่าจะชื่อน้องไหคนหมี
คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะ คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะครับ
เอ่อปีนี้ชื่อน้องเหิมคนดีค่ะ
ครับและปีหน้าชื่อน้องเหินยับยี
ใช่ค่ะปีหน้าชื่อน้องเหินยับยีค่ะหมอค่ะ
อืม ปีหน้านี้น่าจะหนักหน่อยนะ
ทำไมอะหมอ
เหินยับยีนี่น่าจะหนัก
โอ้
ปีหน้านี้เป็นต้องระวังหน่อยนะอืม แล้ว คนไข้มีอาการอะไรมาครับ
อาการเหรอคะหมอปวดหัวน้ำมูกไหลเป็นไข้อาเจียนวิงเวียนศีรษะนอนก็ไม่ได้กินก็ไม่หลับกระสายกระสับตับพิการเลือดก็จางค่ะหมอค่ะ
ใช่ครับ อาการแบบนี้นะ หมอขอแนะนำนะ
ค่ะหมอ
อย่ามาหาหมอเลย ให้แนะนำให้กูเหนิมไปวัดเลยดีกว่าให้แนะนำให้กูเหนิมไปวัดเลยดีกว่า นะ
หมอหนูมาให้หมอรักษานะคะ
อ๋อเออหมอฟังดูแล้วไม่น่าจะรอดพ้นปีนี้
อุ้ยหมอให้กำลังใจหนูหน่อยหมอไม่มียาเหรอคะ
อ๋อหมอว่า หมอก็จิตแข็งแล้วนะมาเจอน้องเอิมนี่หมอเรียบร้อยเลยเจอน้องเอิมนี่หมอเรียบร้อยเลย
หมอรักษาได้ไหมคะ
รักษาได้โอเคเดี๋ยวนะหมอขอเอ็กซเรย์ก่อนนะ
ไม่มียา
คนไข้หายใจลึกๆนะ หายใจเข้าอีก
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เป็นอะไรคะหมอ เป็นอะไรคะหมอ
พัดลมติดเดี๋ยวปิดพัดลม พัดลมติดเดี๋ยวปิดพัดลม
หมอเป็นอะไรคะ
คนไข้มีอาการ ปอดบวมนะ
ปอดบวมเหรอคะบวมข้างไหนคะหมอ
ใช่ มันบวมทั้งสองข้างเลยนะ แต่ว่า มันจะข้างหนึ่งมันจะบวมกว่า
แล้วคะหมอ
ใช่
ทำยังไงให้หายคะหมอ
แล้ว อืม
My God.
มันยังแก้ได้นะมันยังอยู่ในระยะที่หนึ่งที่สอง อ๋อเดี๋ยวหมอจะรักษาเป็นขั้นตอนนะ เอาเชือกไปผูกไว้นะผูกไว้ข้างที่มันบวมกว่าแล้วก็เอาขวดน้ำนี่ถ่วงไว้ข้างหลังนี่ถ่วงไว้ข้างหลังมันยังแก้ได้เพราะว่าหมอดูแล้วน่าจะยังไม่เลยสะดือที
ได้อยู่คะหมอ
โอเคโอเคแต่ถ้าอาการหนักๆต้องถ่วงกับลูกดัมเบลนะแต่นี่ว่าอาการยังอยู่ระยะแรกระยะสองถ่วงกับขวดน้ำไปก่อนนะ
โอ้
โอเคโอเคเอา
ขวดน้ำนี่ก็พอได้หนักแล้วนี่หมอ
เอาเดี๋ยวหมอ หมอดูแล้วน้องเอิมนี่มีมีเกณฑ์นะ มีมีมีโอกาสที่จะได้ผัวฝรั่งนะ
ทำไมอะคะหมอ
หมอดูโอเองแล้วมีโอกาสได้ผัวฝรั่งแต่ว่านั่นเลย
อุ้ย
มันติดอยู่อย่างเดียว
ทำไมอะคะหมอ
คือว่าน้องเอิมต้องรักษาวันร้ายหายก่อน <laughs> รักษาวันร้ายหายก่อน
อ๋อหมอ ไปไปกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว แบบนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นนั่งนั่งก่อนครับไอ้โรคตูดลายก็มันก็เป็นกันทั่วนะครับแต่ว่าของน้องเอิมก็ขั้นจะรุนแรงสักหน่อยของน้องเอิมก็ขั้นจะรุนแรงสักหน่อย
คน
ไม่เดี๋ยวว่าพอว่าเดี๋ยวฝรั่งพอฝรั่งมาเจอใช่ไหมฝรั่งเปิดปั๊บฝรั่งว่า โอ้ Make in Thailand โอ้ Make in Thailand
ไม่ใช่ค่ะถ้าลายอย่างนั้นน้องเอ๋ว่าลายพญาแลแล้วค่ะหมอ ผมจะไม่พูดกับหมอแล้ว กลับบานว่ากับหมออยู่ส่งมิจู ไม่ไม่เลย
ที่หมอดูจากแผ่นเอ็กซเรย์นะ
ค่ะ
หมอนึกว่าตอนนี้หมออยู่วัดไอ้ไข่
ทำไมเหรอคะหมอ
ก็วานน้องเอิมคนดีลูกตัดเปวานน้องเอิมคนดีลูกตัดเป
哎呦我的妈！แหล่งไอ้หมดเลย
พี่นึกว่าลูกแก๊บ เออหมอหมอ หมอนึกว่าลูกแก๊บ
ลาก่อนนะคะหมอ